รองเท้าแตะแท้ทนถูกๆ นิ่มๆ มีไหม
พ่อบ้านเลือกให้บอกเลยว่าต้อง baoji ตัวนี้เลย ครบรอบ 1 ปีบาจาคู่เก่านี่ครับ ดอกเหี้ยนหมดแล้วเป็นรูเลยต้องเปลี่ยน แต่ว่าตัวหุ้มรองเท้ายังไม่ขาดถือว่าดีเลย บาจาโดยรวมก็ดีนะครับ แต่ติดที่พื้นไม่นิ่มเท่าคล็อกคู่ละ 2,000 กว่าบาทที่เคยใส่ ดูไปดูมาไปเจอ baoji รุ่นนี้ทั้งพื้นหนา ดอกน่าจะทนและไม่ทะลุง่าย และไปเห็นรีวิวบอกว่านิ่ม ก็เลยลองสั่งมา test ดู งานโดยรวมถือว่าดีเลยทีเดียว รูปทรงก็สวยพอใส่ลำลองได้นะครับ แต่คู่บาจาคู่เก่าจะดูทางการกว่านิดนึง จากที่ลองใส่มา 2-3 วันก็พบว่าพื้นนิ่มกว่าบาจาจริง ๆ แต่ก็ไม่ได้เท่ากับตัวคล็อก โดยรวมการใส่การใช้งานก็ถือว่าดีเลยทีเดียว ใครชอบรองเท้าสูงๆ ตัวนี้ก็เหมาะเลยสูงขึ้นประมาณ 5 เซนได้เลย อีกเรื่องที่ผมชอบคือรูระบายอากาศค่อนข้างใหญ่ ไม่เป็นรูทั่วทั้งอันเหมือนอีก 2 ยี่ห้อที่เคยใช้ แต่รู้สึกว่าระบายอากาศได้ดีกว่า เท้าไม่ค่อยแฉะเท่าอีก 2 ตัว เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบใส่ถุงเท้าแบบผม ใครชอบจัดในตะกร้าได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพ่อบ้านเลือกให้ไว้ใจผม